ฉ่ำๆกับกุ้งสดหอยแครงไข่ปลาจ้า
เรียบร้อยจ้า
นี่น่ากินเหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกค้ารีมิกเองนะ จ้าฉ่ำๆเลย เมื่อก่อนมีใส่ไฟมัคคัดเป็นช่อก็มีเลยนะ
โอ้เจ็ดแปดชั่วโมงเราไปซีคอน
เชื่อไหมว่าขายของหกโมงครึ่งของหมดอ่ะ
ซีคอน
<laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณ ดู TikTok ไหมเล่น TikTok ไหม ไม่ค่อยก็ส่วนมากจะเป็นเพจกับ YouTube โอเค ขอบคุณมากค่ะ แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้มานาน
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอเปิดไหมแม่
อ่าสวัสดีค่ะ อยู่กับร้านยำเจ๊หนึ่งนะ เรามาเปิดกับเมนูกุ้งสุกไอ้กุ้งสดนะคะ หอยแครงแล้วก็บวกด้วยไข่ปลาบวกผลไม้รวมค่ะ เราบอกเลยนะคะ ลูกค้าจะถามประจำเลยร้านอยู่ที่ไหนคะ ถนนคนเดินที่ไหน อ่าวประจวบนะคะอำเภอเมืองนะ ต้องมีมาว่าอำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะ
ก็ปักหมุดชื่อร้านเลย
ใช่ค่ะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะ เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากมันก็ขึ้นเนาะ พามาถึงนี่ ไม่มีหลายสาขานะ เจ๊หนึ่งมีแค่สาขาเดียวนะ เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเนี่ย
ถ้ามีก็คือปลอมนะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะเจ๊หนึ่งจะขายอยู่แค่ร้านเดียวคนเดียว
คือมีบางท่านที่เอารูปเราไปเนาะคือเอาไปใช้ได้แต่ขออนุญาตกันหน่อยเนาะเจ๊หนึ่งเนาะ
รูป ใช่
ไม่ห่วงหรอกเพราะบางท่านก็ขายยำเหมือนกันอะ
discredit เอารูปภาพเราไปลง ก็ discredit นิดนึงนะคะ
ขอเครดิตหน่อยนะเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
มะนาวมานะแม่
แป๊บแป๊บลูก น้องกดดิเจ็ดขวดคูณร้อยสี่สิบลูก สีเขียว สีเขียว ฮะ
แล้วเราก็ไม่มีแฟรนไชส์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะเจ๊หนึ่ง
เจ็ด เจ็ดคูณร้อยสี่สิบลูก ของเราไม่มีแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็ไม่มีขายน้ำยำ น้ำยำจะทำให้เฉพาะลูกค้าที่สั่งยำกับเราเท่านั้นในออนไลน์นะ
สั่งออนไลน์
ไม่มีส่งออนไลน์น้ำยำนะคะ เอาแปด แปดขวดนี่ว่าแม่ลืมไป แปดขวดลูก แปดขวดคูณร้อยสี่สิบ นี่
สโลว์หน่อยนะ
เรียบร้อยเลยค่ะ ฉ่ำๆกับกุ้งสดหอยแครงไข่ปลาจ้า
เรียบร้อยจ้า
แล้วก็คูณร้อยสี่สิบ
เลยเลย
จ้ะ
เรียบร้อย
จ้ะ นี่ไหมนี่ไหม จดเมนูแล้วขอชื่อด้านล่างนะคะ ร้านไม่ล้าบอกเลยนะคะ สามารถยืนรอได้เลยเพราะอีกหนึ่งคิวทำต่อได้เลยจ้ะ วันนี้คิวไปเร็วนะ มาไวทำไว
เท่าไหร่จ้าเจ๊หนึ่ง
สามร้อยค่ะ
วันนี้เจ๊หนึ่งมาไวผิดปกติด้วยนะ
ไม่ผิดปกติแล้วก็อยากออกไวอ่ะ
จ้าที่โอนนะลูก
จ้า นี่เป็นหมึกไข่หมูยอนะคะแล้วก็บวกไข่แดงเค็มค่ะ นี่ฉ่ำๆกับหมึกไข่หมูยอนะจ๊ะ แอดเพิ่มด้วยไข่แดงเค็มนะคะผักรวมข้าวโพดมะม่วงไหลบัวใส่ได้หมดเลยไหมคะ
ดูอยู่ถนนคนเดิน ไปกี่โมง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา ฮะ
แอดเพิ่มไข่แดงเค็ม
ใช่ไก่ทอดที่ไหน ร้านแถวไหนไก่ทอดอะไร อ๋อโอเค
จะเรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่หมูยอนะคะบวกไข่แดงเค็มจ้า
ต่อไปเลย
กับเมนูต่อด้วยกับเมนูกุ้งสดนะคะหอยแครง บวกไข่แดงเค็มนะจ๊ะ ใส่กุ้งสดลงไป
ถ้าใครจะสั่งออนไลน์ก็ไม่มั่นใจก็สามารถไปดูรีวิวที่เพจได้เนาะเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ
หรือใน TikTok ก็ได้เนาะเพราะว่ามีคนสั่งแบบ รีวิวเป็นร้อยๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
สามารถเข้าไปดูได้นะครับ
ก็ต้องบอกว่า TikTok มากันเยอะอยู่นะหลายท่านเมื่อวานก็มีจาก TikTok หลายท่านเลย ช่วงดึกๆเนี่ยจะเป็นลูกค้ามาจาก TikTok ถามว่าอยู่ไหนอยู่ประจวบนี่แหละ <laughs> เพิ่งจะได้ดูเพราะบางทีเขาไม่ได้ดูเพจไม่ได้ดูอะไรไม่ติดตามเพจเราเนาะอยู่ตรง YouTube อะไรเงี้ยเขาเล่นแต่ TikTok ก็จะเจอกันใน TikTok เมื่อวานมาจากชลบุรีก็เหมือนกันนะต้องขอบคุณมากๆเลย
ระยองก็มี
มาจาก TikTok เลยเมื่อวานมาซื้อยำสามไข่บวกกุ้งสดนะคะ
มาจากตอตอย่อตอตอ
นี่ <laughs> นี่เลยเรียบร้อยค่ะ
โอ้ย น่าทานมากเลย
ใช่ค่ะ สองร้อยค่ะ
ค่าตัวเท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
สองร้อยค่ะ <laughs> อ่ะ เช็ดก่อน มาต่อด้วยกับเมนูหอยแครงไข่ปูไข่แมงดาค่ะโพดม่วงไหลบัวนะคะคือผักรวม ปึ๊บหอยแครง ฉ่ำๆนะคะนี่ ตัวใหญ่มากวันนี้ตัวกลางๆเนาะกำลังน่าทานแหละไม่ได้ว่าใหญ่จัมโบ้นะ
ฉีกมาได้เลยจ้า
รอเลยนะจ๊ะฉีกแล้วรอเลย
เดี๋ยววินเดียวแล้ว
รอเลย
เรียกชื่อไม่ต้องเรียกชื่อแล้ว อ่า เจ๊หนึ่งทำไวนะ
ไข่ปู ต่อด้วยไข่แมงดาจ้า
โอ้ย
สามร้อยห้าสิบค่ะ มันเล็กไปเหรอลูก <laughs> ดูในคลิปอะมันไม่ใหญ่หรอก ของจริงมันจะใหญ่อย่างนี้แหละ จ้า เรียบร้อยค่ะ ปูม้าสดใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนึ่งโกเลข้างนอกให้ก็ได้ เพิ่มอีกร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ ห้าร้อยพอดี โอเคเดี๋ยวพี่หนึ่งโก
โอ้ยกี้เก่งกว่าแม่ค้าอีก
เดี๋ยวพี่หนึ่งอ่ะ ไอ้นี่ support ไปข้างนอกให้แล้วหนูค่อยไป
คนในหม้อให้ก็ได้แม่
เออเพราะว่าเดี๋ยวใส่ถุงไปแล้วหนูค่อยไปเทราดดีกว่า
อ่าคนในหม้อไปเลย
เพราะเดี๋ยวราดไปตอนนี้มันจะเขิกไข่ปู
อ่า
มันจะทำให้ไข่ปูแฟบจ้ะ เรียบร้อยค่ะ
จ้า
ปูม้า อันนี้ไม่ล้านะ น่ากินมาก ไข่แดงนะคะ อันนี้ไข่ปูนะ ไม่ใช่ไข่แดงเค็มนะ เห็นไหม นี่
ก็เอาไปดองน้ำปลา
หนูน่าเยอะมากเลย นี่ไง ใช่ค่ะ จัน จันไม่ขาย หยุดแค่วันจันทร์วันเดียว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อก่อนหยุดจันทร์อังคารจริงแหละ แต่มาช่วงหลังเศรษฐกิจมันย่ำแย่ ต้องเพิ่มตัวเอง อย่าขี้เกียจ เกียจไม่ได้เลย ตลาดชายทะเลมีทุกวันนะคะ แต่ถ้าคนเดินมีแค่ศุกร์กับเสาร์ ใช่ใช่ มันเป็นตลาดคนเดินตลาดใหญ่ บวกหอยแครง อันนี้เป็นข้าวโพดกับมะม่วงไม่เอาหอมแดงนะ หรือไหลบัวด้วยทานไหมไหลบัว ได้หมดเลยนะ เจ๊ใส่ทุกอย่างแหละ ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว โอ้ลืม โอ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ แม่ลืม <laughs> ไวยังไวอยู่ แต่ถ้าใส่แล้วแม่ก็เอาออกเพราะมันไม่เยอะเท่าไหร่ เรียบร้อยค่ะ กับปูม้าสดนะคะ บวกหอยแครงนะคะ นี่ ได้ไข่เยิ้มๆเลยนี่ ไข่ขี้กระดองก็เยิ้มเลย อยากให้ตาให้ลูกค้าเห็นนี่ ทำทำเรียบร้อย จ้า ได้ลองชิมยัง
ยังไม่กินแล้วเอาอีกแล้ว
อ๋อ เพื่อนล่ำลองให้พามาซื้อใช่ไหม งองแงใช่ไหมคนเนี้ย <laughs> ไม่ปลาร้านะ ไม่ปลาร้านะ อ๋อ ปลาร้าปลาร้า อ๋อ ขาดไม่ได้ <laughs> อืม นี่เป็นยำสามไข่ แม่ลดเผ็ดลงจากกลางให้อีกนิดนึง เพราะเราเห็นเราซีดหน้าดูแล้ว ถ้าจะไม่ไหว เรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่นะคะผักรวม จ้า เรียบร้อยค่ะ ได้ไข่เหมือนกันนะเนี่ย นี่
อ่อนๆนะ
อ่อนแต่ก็ไข่เริ่มจะเต็มแล้วล่ะ อีกหน่อยนะเต็มกระบะก็แดงเลยค่ะ
ทำไมไม่ปล่อยไปเพราะไข่อ่ะ
อันนี้ไข่ข้างในเราไม่รู้ค่ะ
อ๋อ ถ้าไข่ข้างนอกก็อีกอย่างมาคุณหนึ่ง
เออข้างนอกไม่เห็นหรอกเพราะเขาแกะมาให้หมดแล้ว <laughs> เขาแกะไข่นอกช่างมาแล้ว
<laughs>
อันนี้เป็นปูม้าบวกแซลมอนนะคะ
ต้องนอนตื่นเช้าแล้วเนี่ย ได้นอนเลยนอนนอนตีสองอ่ะ ตื่นตีเกือบหกโมงวะ
ไม่รู้ฉันรีบนอน แต่วันนี้อย่ารีบกลับไปจะไปป้อนข้าวเตี่ย ทำบินให้เสร็จให้ไว มีหมึกและสบายใจได้ปูก็มีแล้ว
แป๊บนึงนะครับพี่
สักครู่จ้ะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะ เรียบร้อยค่ะกับแซลมอนปูม้าจ้า ช่ำๆอันนี้สี่อ่าสามร้อยห้าสิบจ้ะ
เท่าไหร่จะเจ๊หนึ่ง สามร้อยห้าสิบไหม
เพราะว่าปูม้าเราคิดไซส์สองร้อยให้จ้ะ พร้อมยำจ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูม่อนหมึกไข่จ้าเข้าแล้วค่ะ ม่อนหมึกไข่ แล้วก็ ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว จ้า แซลมอนเจ๊ไม่มีสุกหรอก มีแต่สด อันนี้เป็นเมนู
เจ๊เจ๊จ้ะ
แซลมอนไข่ปลาจ้ะฉีกมาเลยลูกฉีกมาเลยขอใบนั้นแหละยืนรอเลยนะเพราะเดี๋ยวพี่หนึ่งทำต่อเลยเพราะคนละแค่หนึ่งกระปุกไม่นาน
เนี่ยจ้ะ
ของหนูล้าเปล่า อ่ะไปไหนแล้ว แป๊บๆนู่นหันหลังไปนู่น <laughs> โอ้ยคุยกันอยู่ดีๆหันหลังไวจังเลย อะไรเอ่ยแซลมอนบวกไข่ปลาจ้า ขอเป็นองุ่นกับข้าวโพดนะคะ อันนี้นิ่มไวไวต้องรีบยำให้มันหมดหมด มันไม่ได้นั่นนะมันนิ่มแต่ก็กรอบมันก็กรอบแบบ ฉ่ำๆ
เน้นองุ่นเขียวอ่ะเขียวอร่อย
วันนี้มีแค่นี้แหละเพราะว่าหัวมันมันมาแบบไม่มันไม่ได้เสียนะแต่หัวมันชอบไหม้ไงพี่หนึ่งก็เลยไม่สั่งเพิ่มเลย
นี่เป็นยำผลไม้
ไม่ผลไม้แค่นี้แหละใส่แค่นี้แหละ
ใส่ไข่ ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่แค่นี้แหละ น้องเขาใส่แค่นี้แหละ แล้วก็
วันจันทร์ร้านปิดใช่ไหมครับเจ๊หนึ่ง
จะหยุดทุกวันจันทร์นะคะอังคารเราเปิดแล้วนะเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์นะจ๊ะหยุดทุกวันจันทร์แล้วร้านก็ปักหมุดมาเลยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะไม่ใช่อยู่หัวหินปรานบุรีใดๆทั้งสิ้น ชอบไปเดิน นะได้ค่ะ
อยู่ตาสามต้นเขาว่า
อ่า
ตอนนี้เจ๊หนึ่งอยู่ไหน
นะผมอยู่ตาลสามต้นว่ะอ้าวตัวสั้น
อยู่ตาสามต้น
เห็นเจ๊หนึ่งเป็นผีต้นตาลหรือไงเนี่ย
ตาลสามต้นอยู่ปรานบุรีนะเจ๊หนึ่งอยู่อำเภอเมืองนะห่างกันก็
ใช่ค่ะ
เกือบร้อยโลไหม
ใช่ค่ะเรามาเมืองสามอ่าวก็ต้องประจวบนะคะมีอ่าวมะนาวนะคะแล้วก็อ่าวประจวบแล้วก็อ่าวน้อยนะคะสามอ่าว
เก้าสิบโลได้
นี่ต้องพิมพ์มาว่าอำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะอยู่ถนนเลียบชายทะเลนี่ช่ำๆเลย เนี่ยเจ๊หนึ่งก็มีทั้งช่อง YouTube TikTok นะคะแล้วก็ อ๋อใช่ลืมขอโทษค่ะ <laughs> เกือบแล้วความเคยชินเจ๊เพลินเจ๊เพลินนี่น่ากินเหมือนกันนะคะอันนี้ลูกค้ารีมิกเองนะ จ้าช่ำๆเลย เมื่อก่อนมีใส่ไฟมะคัดเป็นช่อก็มีเลยนะแต่ตอนนี้พี่หนึ่งน้อยด้วยนี่นี่
จริงๆ จริงๆให้เขาถ่ายหมดแล้ว
ยำหมึกไข่นะคะกับกุ้งสดเอ้ยกุ้งสุกหมูยอแซลมอนไข่ปลา
ยามยี่สิบบินมือไข่ประมาณสิบแปดบินอะ
นี่ในอาดูสังเกตได้เกือบทุกเมนู ในทุกคลิปนะคะจะมีแต่หมึกไข่สตาร์ทขึ้นมาตลอด กุ้งสุกนะคะ ต่อด้วยเพิ่มหมูยอ เขียนขอชื่อด้านล่างด้วยนะจ๊ะร้านไม่ร้านบอกด้วยจ้ะ
ที่ดูข้างบนแล้วมาบวกสีเขียวข้างล่างได้เลยนะจ๊ะ บวกท็อปปิ้งข้างล่างได้เลย
สามารถยืนรอได้เลยนะเพราะไม่นานนะจ๊ะ ทำอีกหนึ่งก็ต่อได้อีกสองบินหลังเลย นี่
โห
ยังไม่หมดนะจ๊ะ
เมนูนี้ตอนนี้ไปที่สามร้อยบาทแล้ว
ก็คือหกร้อยแล้วค่ะเมนูนี้
หรอ
ใช่เหลือแซลมอนกับไข่ปลาจ้ะ ข้าวโพดกับมะม่วง ให้พี่ทั้งฝักเลย
โอ้
อืม วันนี้นะที่ขายค่อนข้างที่จะไปไวคือตระกูลไข่ แล้วก็ไข่ปลา กับหมึกไข่นะคะหมึกไข่จะเป็นเอกเลย ตาม
จ้ะ
จ้ะ รอเลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวหนูพยายามอ่านจ้ะ <laughs> จ้ะ
เมนูอะไรจ้ะเจ๊หนึ่ง
จ้ะกับมา <laughs> หมูว่าหมึกไข่นะคะกุ้งสุกหมูยอแล้วก็แซลมอนไข่ปลาค่ะผักรวมนะคะนี่เลือกเอง
หมุนหน่อย
จดไปจดมาก็ครึ่งร้านจ้ะ <laughs> ใช่ค่ะเกือบครึ่งร้านแล้วเรียบร้อยค่ะ
เลือกเองจ่ายเอง
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปจ้วงของเขามากินได้เพราะเรากินปลาร้าไม่ใครกินกับเราแล้ว <laughs> เป็นความคิดที่ดีนะ <laughs>
พี่ฉีกมาได้เลยจ้ะ พี่จะขอชื่อเบอร์โทรหน่อยนะครับเผื่อไปเดินเล่นนะ โอเคจ้าเชิญเลย
ของพี่ต่อนี้แหละ
ครับ โหพี่
เขียนไว้ไหมเขียนไว้ไหม
ตายแล้วพี่บวกยับเลยว่ะหนึ่งเอ้ย
ก็อยากกินอ่ะ
นี่
อย่างนี้เขียนยกร้านเลยดีกว่าไหมคะ
หมุนมา
<laughs> จ้า เขียนอย่างนี้เขียนยกร้านเลยก็ได้ไม่ต้องเขียนรายละเอียด <laughs> เขียนเผ็ดน้อยปลาร้าพอยกร้านจบ แต่เรียบร้อยค่ะ
อ่า
แซวแซวแซวขอบคุณค่ะ
ใครสั่งไม่เป็นดูแบบนี้เลยนะครับตามนี้เลยนี่ จะได้สั่งอะไรให้เป็นนั่นนี่
สี่ร้อย กับเมนูปูม้าสุกนะคะบวกแซลมอนบวกหมึกไข่หมูยอกุ้ง
ฝากปิดเลย
สุกอันนี้ก็ไม่น้อยเนาะ สี่ร้อยเจ็ด
ฝากปิดหน่อยครับ
เดี๋ยวสักครู่จ้า นี่เรามาปิดกับเมนูนี้นะคะกับปูม้า สุกหมูยอ
บางท่านบอกว่า
หมึกไข่
บางท่านบอกว่าคนไทยรวยเนาะไม่รวยนะเขาอยากกินเจ๊หนึ่ง
เออใช่เขาเก็บตังค์เขากิน
เขานานๆเขากินทีเขาไม่ได้กินทุกวัน
เหมือนเจ๊หนึ่งอ่ะขายทุกวันนี้ก็ยังไม่รวยเลยแต่ก็อยากกินอะไรก็กินค่ะ
<laughs>
เพราะเรายังมีหนี้มันก็ยังไม่รวยหรอกใช่ไหมคะ
เหมือนแม่บอกว่าอะไรนะแม่แม่คนนั้นที่ซื้อพันสองอ่ะ
อ่าตายก็ไม่ได้กินกินกินไปเถอะ
<laughs>
<laughs> แกมาซื้อไปพันสี่ อุ้ยได้ไข่ นี่ ปูไข่ ไข่ปู
ตายก็ไม่ได้กินแต่ตอนนี้ไม่มีจะกินนะสิ <laughs> ประเด็นไงตอนเนี้ย
<laughs> ตอนนี้ไม่ใช่ตายไม่ได้กินแต่ไม่มีจะกิน
ตอนนี้ไม่มีจะกินนะประเด็นนะ
ฝากติดตามช่องนะคะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะแล้วก็ YouTube TikTok แล้วก็เพจนะคะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากทั้งหมดเลยแล้วก็
ร้านเจ๊หนึ่งก็เริ่มต้นแต่ห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทใช่ค่ะ
ยำผลไม้เจ็ดสิบบาท หนึ่งร้อยร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับ
กุ้งสุก
ที่เขาสั่งอย่างเงี้ยคือบางคนบางท่านเข้ามาไกลค่าน้ำมันเขาก็แบบไม่คุ้มไปเจ๊หนึ่ง
อ่า อยากกินอะไรที่มันใหญ่ๆใช่ไหมอยากกินอะไรที่มันใหญ่ๆใช่ไหมยักหน้า <laughs> เอ๊ะยังไง
เจ๊หนึ่งจำได้ไหมว่ามาลูกค้ามาไกลสุดมาจากที่ไหน ฮะ ไม่ได้ มาจากสปปไงจำได้ไหม
อ๋อลาวไม่ละแหมมาจากสวิตเขาก็ไกลกว่าไหมจะไปพูดว่าสปปลาว
นานแล้ว <laughs>
<laughs> สวิตเขาก็มากินลาวอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาก็มาหมดทั่วประเทศแล้วทั่วโลกก็มาทั่วโลกที่เขาไปอยู่นะคะ คือพูดง่ายๆว่าอันนี้ใส่หมดเหมาหมดเลย
สั่งแล้วใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> หนูดูเอ๊ะใส่อะไรอ๋อเหมาทุกอย่าง
จดได้เลยนะ
เหมาทุกอย่าง หนูก็ให้ทุกอย่างไปเลย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ คนจ่ายตังค์ไม่อยู่ซะด้วยดิ แป๊บหนึ่งนะพี่ เก็บร้านยันก่อนก็ได้ร้านลุงกับร้านยันก่อนก็ได้ โอเคงั้นยืนไปก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง
เขียนชื่อให้หน่อยนะจ๊ะ
<laughs> ก็บอกก็รอได้ก็เลยเปลี่ยนใจให้รอสักชั่วโมง
เอาลาไหม บวกลาให้หน่อยอะไรใส่
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเสร็จอันนี้แหละทำให้เลย
โอเคเขียนชื่อหน่อยครับจะได้เรียกชื่อถูกนะ
มันคากล้องอยู่
แต่รอได้เลยนะอีกสองคิวจ้า
อีกบินเดียวแหละต่อนนี้ก็ได้อีกอันหนึ่งแล้วก็ได้เลยรอเลย
จริง โหอันนี้ทำไมอลังการจังเจ๊หนึ่ง
นะก็เขาอยากอลังอ่ะ
ขอบคุณครับ
อยู่ที่ไหนจ๊ะ
เอ่อสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ตอนนั้นเราไปซีคอนอ่ะโอ้โห
อ๋อพระประแดง นี่ใส่ให้ทุกอย่างเลยอยากกินทุกอย่างก็ใส่ทุกอย่างเลย
อลังเหมือนกันนะซีคอนเนาะ
นี่ ได้ไหมมันได้นะ ยังไม่หมดนะคะยังบวกไข่ปลาใช่ค่ะยังบวกไข่ปลาด้วย
ยังไม่หมดอีก
นานแบบนานๆจะมาที
ใช่ไม่ได้บ่อยสั่งออนไลน์ได้นะได้อย่างนี้เหมือนกัน
มาต้องจับคิวอะยาวมากเลย <laughs> ตกใจมีอย่างนี้ด้วย
นะเราได้รู้ราคา
เผื่อบางทีไม่มีโอกาสได้มาเพราะว่าเวลาไปทางนู้นอ่ะคิวมันยาวถ้าไปตามห้างนะไม่ต้องพูดถึง
ได้จ้ะ โอ้เจ็ดแปดชั่วโมงเราไปซีคอนอ่ะเจ๊หนึ่ง
เชื่อไหมว่าขายของหกโมงครึ่งของหมดอ่ะ
อ่าซีคอนอ่ะ
อ้าวก็ไม่ดังไม่ตามมากินนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณดู TikTok ไหมเล่น TikTok ไหม ไม่ค่อยก็ส่วนมากจะเป็นเพจกับ YouTube โอเคขอบคุณมากค่ะ
อ่าเจ๊หนึ่งนะฝากปิดกับเมนูได้เลย
แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้มานานจากสำหรับวันนี้เจ๊หนึ่งก็บอกว่าบ๊ายบายค่ะนี่เลยช่ำๆกับเมนูนี้เลย นี่ปักหมุดมาเลยนี่แหละ
เมนูอะไรก็ไม่รู้นะเยอะแยะไปหมด
ใครอยากกินก็ปักหมุดมาหาเจ๊หนึ่งได้เลยนะคะนี่
ใครอยากเสียตังค์ก็เลย
ใช่ค่ะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง